เราไปกดติดตามใครแล้วบ้าง เช็คได้ทันที ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JatuJak Official วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดูนะครับว่าเราไปกดติดตามใครไว้แล้วบ้าง แล้วเราสามารถยกเลิกได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันครับผม ให้ทุกคนทำตามผมตามนี้เลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ให้กดไปที่ Facebook ครับผม กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ขีดสามขีดหรือคำว่าเมนูครับผม กดตามนี้เลยนะครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ กดไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็กดไปที่คำว่าการตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมาครับทุกคน ทุกคนจะเห็นหัวข้อการตั้งค่า แล้วจะเห็นหัวข้อว่าฟีดข่าว ให้ทุกคนกดเข้าไปครับ แล้วพอเข้ามาหน้านี้แล้วครับทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าเลิกติดตาม ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ นี่ครับผม จะเป็นผู้ติดตามที่เรากดติดตามไว้อยู่ครับผม ซึ่งผมได้ทำการติดตามไว้แค่ 3 เพจนี้เท่านั้นครับผม แต่ผมไม่รู้นะครับว่าทุกคนกดติดตามใครไปไว้บ้าง แต่ผมติดตามไว้แค่ 3 อย่างนี้ครับผม แต่ถ้าเราอยากเลิกกดติดตามนะครับผม ให้ทุกคนกดไปที่เพจหรือเฟซใครก็ได้ครับผม ที่เราจะยกเลิกการติดตาม ให้กดไปเลยครับ แล้วมันจะมีขอบสีฟ้าขึ้นอยู่ครับผม นี่ครับ ขอบสีฟ้าขึ้นเป็นวงกลม นี่ครับ นี่คือการเลิกติดตามนะครับทุกคน แล้วให้คนแบ็กกลับครับผม ไปหน้าแรก หน้าหลัก ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ง่ายๆ ทำง่ายๆครับผม ทำด้วยตัวเอง ภายไม่กี่วินาที เป็นไงครับทุกคน วิธีทำที่ผมบอกง่ายไหมครับ ทำง่ายๆครับผม ไม่กี่วินาทีก็ทำได้ ทำด้วยตัวเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูคลิปต่อไปครับผมว่าผมจะทำคลิปอะไร อย่าลืมกด Subscribe ช่อง JatuJak Official ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ผมขอจบคลิป ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ